เขาปูนขาย อืม
นี่แหละครับ หามาได้ หามาได้มาปอกไว้ก่อน ต้มแล้วก็แกะเอาเนื้อมันออกก่อน
ตักถุงตักอย่าง
จะว่าจะสูงก็งามแล้วล่ะ
สองถุงปลาจะสามบ่แห้ง
โอ้ในหม้อมันก็มีพุ่น คนปอกก็อาบน้ำปะแป้งปุยลุยเลยล่ะ เบิ่งพุ่น คันไปขายก็อย่าว่าแพงเลยครับผม บักหอย ขาวโอกโลก
อ่ามีคนเอาไปขายให้ก็อยากจะบ่แพงก็จะได้กิน
แต่ว่าเสือจะว่าแป้งอยู่
หยัง
คนปอกเฮ็ดปุยลุยอยู่ แต่ผมก็สิได้อาบน้ำใหม่แล้วมื้อนี้
อืมมันกำลังอาปากอยู่เนื้อมัน หามื้อนี้
นี่เนื้อมัน
ป่นหอยก็มีไร มีหอป่นหอย กรอบๆแล้วก็มาจ้ำผักจ้ำป่นว่าซั่นโอ้ยางแซ่บว่าซั่น
เอาปากเป่งเสียงปางซางก็มี ในหม้อก็ยังอยู่
เพิ่นก็หลายเมนูอยู่ดอก
เปลือกมันก็ไปไล่สอบแล้วล่ะ
เลือกกันผู้ใดอยาก อยากได้ก็เขาปูนก็มาซื้อเอาเด้อกิโลละบาทจะขายให้ เขาปูนขาย ผู้เขาปูนเจียว
เปลือกมันก็ขายเพิ่นว่า
เนาะ ก็ของขายได้เนาะผู้หามาได้
พุ่น พุ่น
เอ้ยมันเขาปูนให้พ่อให้แม่เขาก็บอกเขาปูนทุกอย่างก็มาซื้อเอา
อยู่พุ่นอีกสองสอบพุ่น
ยายปู่เขาว่าเพิ่งปูนบ่เคยเผา
บ่แม่นน้อยๆบักหลายหนึ่ง
ครับเขาปูนให้บุขายตรงตลาดนี่บุ
นี่เบิ่งเนื้อมัน นี่แต่งามๆ
อยากจะฮับเขาปูนตรงตลาดอยู่
เนื้อหอย
จะปูเขาเนี่ยเพราะกันยังสือไม่ได้ปูรับสืออยู่แต่ว่าปูก็มีปัญญา หนาอยู่ปัญญาบ่มีมันหนาผล
คันบ่ต้มมาแกะตอนนี้ก็มื้อเช้าก็เวียกหลายอยู่ เอาสล้างมื้ออื่นเอาโลด แกะแล้วก็แล้วดอก